ถ้าเราฆ่าเห็บหมัดเพื่อช่วยสุนัขจะบาปมากไหมคะทำอย่างไรถ้าจำเป็นต้องฆ่า บาปไม่มาก แต่บาปแต่ว่าไม่บาปนะไม่ได้หรอกมันผิดกฎธรรมชาติชื่อว่าฆ่าโดยเจตนานะมันบาปที่คุณกำลังทำยังไงเหมือนกันนะ มาแถวแถวข้างหลังนี่เยอะที่หอหกก็เยอะอ่ะ ไม่กล้าสั่งเขาว่าให้เอายามาฉีดนะเพราะเราก็รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงแต่ทีนี้ ไอ้เจตนาว่าฆ่าเห็บหมัด เป็นอกุศลเจตนาแต่ช่วยสุนัขเป็นกุศล หากกฎยกนี้แล้วบุญมันอาจจะแรงกว่าบาปก็ได้เนาะเอาอย่างนี้สิเวลาครูจะใช้วิธีนี้นะ เวลามีปลวกนะคะปลวกขึ้นบ้านเรายังไม่เราไม่เคยใช้ยาแค่ฆ่าปลวกเวลายุงเวลายุงเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ย ก็จะเปิดหน้าต่างมุ้งลวดออกไปหมดเลยแล้วฉีดยากันยุงไม่ฉีดใส่ตัวเขานะฉีดให้เขาเหม็นแล้วเปิดทางให้เขาออกเพราะเขาเชื่อว่าเขาออกมาแล้วเราก็ปิดหน้าต่างคืนนี่เวลาจะจะเป็นต้องฉีดทีเรื่องเรื่องปลวกเรื่องอะไรเนี่ยก็จะบอกว่าเดี๋ยวนะได้อีกสองวันนะฉันจะเชิญไปแล้วนะเพราะที่นี่น่ะหนังสือเยอะอย่ามาแทบมาแกะกินหนังสือรีบอพยพไปอยู่ที่อื่นซะก่อนนะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเอาอยู่เอายามาจะลำบากพูดรู้เรื่องนะ หนูนี่สำคัญนะ อุปประสาทไวมาก เพื่อนครูเนี่ยไปภาวนาอยู่วัดแสงธรรมที่วังน้ำเขียวอ่ะ ก็ไปอยู่ในกุฏิ หนูมันมาทำรังอยู่ที่กองหมอนน่ะ เขาก็จัดหมอนปรากฏว่าหนูกระเจิง ตกกลางคืนเขาหลับน่ะ ผ้าถุงคนอื่นมันก็ไม่ทำนะมันมากัดผ้าถุงน้องคนนี้คนเดียวน่ะผ้าถุงก็เชิงสวยๆราคาแพงๆเยินจะต้องทิ้งเลยอ่ะเออเขารู้ได้ว่าเด็กคนนี้เป็นศัตรูมารังแกเขาก่อนนะแต่ถ้าเราบอกว่า ที่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของมนุษย์เขานะ ต่างคนต่างอยู่ ไปอยู่ห่างๆเราจะไม่ฆ่ากันไม่ทำลายกันเขารับสัมผัสได้นะหนูแมงสาบเนี่ยบ้านครูนี่แมงสาบมันจะไปอยู่ในห้องน้ำแล้วเรามีไอ้ไอ้หินกาบอ่ะบางทีเขาเขาเทอะไรฉาบปูนแล้วมันมีรูนิดนึงมันก็ทำตัวรีบขึ้นไป เดี๋ยวก็ตอนดึกๆถ้าเราไปเข้าห้องน้ำก็จะออกมาเดินขบวนสองสามตัวเราก็จะบอกว่านี่ฉันไม่ฆ่าเจ้าหรอกนะ อยากอยู่ก็อยู่แต่อย่าอย่าขี้เหม็นนะเหม็นขี้แมงสาบแล้วก็อย่าออกมาเดินเพ่นพ่านมากนักหลบมุมเอาไว้เขาก็ไม่ค่อยมาให้เห็นนะ คือถ้าเราฉีดยาเข้าไปในรูตายแน่นอนเราทำไม่ลงค่ะ